หนอ รักเราเท่าชีวี ไกลหนอ มีสุขีเสื่อมคลาย ไกลหนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักแล้วไม่นาย ไม่คิดทำลาย ไกลหนอ ครูยังไม่จับทีหรือ เต้าทรวงใน ไกลหนอ ไกลหนอ
ดวงแก้วตา
ปืนพสุธา นัทธากาศ มาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ มหาสมุทร มหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ไอ้หนอ รักเราเท่าชีวัน ไกลหนอ ไกลกันให้เรากี่กอ
แม่
ไกลหนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วละก็อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ โอ้โห มันน้ำตา จะเอานภามาแทนกระดาษ มหาสมุทร มหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ไกลหนอ รักเราเท่าชีวัน ไกลหนอ ไกลกันให้เรากี่กอ
แม่
ไกลหนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วละก็อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ
สา
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องวันสำคัญนะคะ วันนี้เป็น
วันแม่นะคะ
วันแม่ และทีนี้ อย่าหาหลายหุนเรียงจ้ะ
วันสำคัญวันแม่สำคัญยังไงคะ
นะคะ สัปดาห์นี้ก็จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับวันแม่นะคะ ก็วันแม่
สำคัญยังไงคะ
คือ จะให้ได้เรียนรู้ว่าวันสำคัญของวันแม่เป็นยังไงนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ
ความเป็นมา
ความเป็นมาของวันแม่ คือยังไงเด็กๆรู้หรือเปล่าคะ วันแม่ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย
ใครรู้บ้างยกมือขึ้นค่ะ
ไม่รู้ละสิ ไม่รู้ละสิ รู้เหรอคะ
ค่ะหนูรู้ค่ะคุณแม่ค่ะ
วันที่เท่าไหร่คะ วันที่เท่าไหร่คะ
12 สิงหาค่ะ
12 สิงหาตรงกันทุกปีหรือเปล่าเอ่ย
ทุกปีเลยค่ะ
ทุกปีเลยนะคะ วันที่ 12 สิงหาจะตรงกันกับวันที่ 12 สิงหาของทุกปีนะคะ ซึ่ง วันที่ 12 สิงหานี้ จะมีความสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูอยากให้เด็กๆหันกลับไปมองแม่ของลูกๆนะคะ ว่า เราต้องทำความดียังไงกับคุณแม่เราต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องรู้จักบุญคุณของพ่อแม่ และเด็กๆรู้ไหม เราต้องทำยังไง
สัญลักษณ์
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวไปเรื่อยๆและทีนี้นะคะเด็กๆต้องปฏิบัติตัวต่อพ่อแม่ยังไงนะคะ
สัญลักษณ์ประจำวันแม่
ก็ต้อง รู้จักบาปบุญคุณโทษนะคะ ตามความดี ให้กับพ่อแม่ได้เห็นอย่าเป็นเด็กที่เกเรนะคะ และทีนี้
เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่
เด็กๆเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ และทีนี้เด็กๆรู้ไหมพระราชกรณียกิจของพระองค์มีอะไรบ้าง
ค่ะ
รู้ไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เลยเหรอ
ค่ะบอกหน่อยได้ไหมคะ
ก็ พระราชินีนะคะ ตอนที่ท่านทรงพระเยาว์ท่านก็ออก เยี่ยมราษฎรนะคะ ออกเยี่ยมราษฎรแล้วก็ อะไรก็อยู่อะ เพื่อทรงทราบ
เพื่อ
การเป็นอยู่ของราษฎร ว่าอยู่กันยังไงนะคะ แล้วก็ยังมี โครงการหลายๆอย่างนะคะ ของพระราชินี แล้วก็ทีนี้ คุณครูจะถามว่าดอกไม้ในวันแม่ คือดอกอะไรคะนักเรียนรู้หรือเปล่า
สัญลักษณ์ประจำวันแม่นะคะดอกอะไรคะ
ใช่ใช่ค่ะดอกอะไรรู้ไหมคะ
ดอกอะไรเอ่ย
ดอกอะไรเอ่ยคะ
ดอกอะไรคะมีสีขาวๆมีกลิ่นหอม
มีดอกสีขาวใช่ มีกลิ่นหอมด้วย
ดอกอะไรอ่ะ
ใส่ในน้ำกินก็หอมด้วยนะคะ ดอกอะไรเอ่ย
มีใครรู้บ้างคะยกมือหน่อยเร็วใครรู้ยก กมือหน่อยเลยค่ะ ดอกอะไรเอ่ย
ดอกอะไรจ๊ะดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวดอกมะลิไหม
ค่ะดอกมะลิค่ะ
คือดอก
มะลิค่ะลูกนะคะ คือดอกไม้ประจำวันแม่คือสัญลักษณ์ประจำวันแม่นะคะ และทีนี้
สี
คุยเลย คุยเลยค่ะ สี
สีประจำวันแม่
สีประจำวันแม่
วันแม่สีอะไรคะ
สีอะไรเอ่ย
สีอะไรเอ่ยอยู่บนฟ้า สวย
ใช่เป็นสีน้ำทะเลด้วยนะคะ
มีเป็นสีท้องฟ้า สีน้ำทะเล
นะคะ เด็กๆรู้ไหมคือสีอะไรรู้ไหมคะ สีฟ้าค่ะลูกนะคะ เป็นสีฟ้าสำหรับวันนี้คุณครูพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
สาระเล็กๆน้อยๆนะที่ว่า
ค่ะสาระเล็กๆน้อยๆวันนี้ที่คุณครูนำมาฝากพวกเด็ก ๆนะคะ เดี๋ยววันต่อไปคุณครูก็จะมาพบกับเด็กๆใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะลูก